Do you want to know?
สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีน้ำเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ วันสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะอ่าสบายนะคะ ในสิ้นเดือนนี้นะ แล้วก็ แล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ พี่น้องนะ เราก็คงจะได้มีเรื่องดีๆเข้ามาก็คือเรื่องลุ้นๆ <laughs> ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงหวยกัน ก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะ ก็พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมก็เชิญเลยนะคะ เป็นแนวทางเหมือนกับคลิปอื่นๆนั่นเองค่ะอ่าในวันนี้นะคะ เพื่อไม่เสียเวลานะ เรามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะทำนายโดยรวมบอกว่าอ่าวันอาทิตย์นะ มีเกณฑ์เดินทางนะคะ พี่น้องนะ ทักไม่ค่อยดีค่ะอ่าเดินทางแล้วก็มีความรู้สึกว่ากลัดกลุ้มกลุ้มใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะในวันสิ้นเดือนจริงๆ น่าจะกระชุ่มกระชวยเนาะนะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งสิ้นเดือนแล้วเราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของเดือนสิงหาคมนะ แต่ปรากฏว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยมีความกลัดกลุ้มกลุ้มใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงนะคะ กับบริวารญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มีความขัดแย้งกันกับคนในครอบครัว อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับ The Tower นะคะอ่าแล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะในบ้านในช่องในสายงานได้ด้วยนะ ใครที่เดินทางระมัดระวังเรื่องของการเดินทางนะคะ พี่น้องค่ะนะ ขับรถอย่าเร็วถ้าเกิดว่าใช้รถนะใช้รถใช้ถนนอย่าเร็วนะคะ พี่น้องและการเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ก็ ต้องพยายามนะคะ เรื่องของอารมณ์นะติดต่อเจรจาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ต้องต้องมีข้อมูลแล้วก็ต้องอารมณ์เย็นๆนะคะ เพราะว่าดูว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคหน่อยหนึ่งนะในเที่ยวนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ มาดูไพ่ยิปซีนะคะ ทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่าอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะเนาะใจร้อนใจด่วนใจเร็วอารมณ์ไม่ปกติขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของบริวารความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นนะอันนี้เป็นกรณีพิเศษนะคะในวันที่สามสิบเอ็ดสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามมีเลขโทษนะคะมีเลขเจ็ดมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขหกนะคะมีเลขเจ็ดมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขหกนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะทำนายโดยรวมเช่นเดียวกันเนาะ พี่น้องวันจันทร์นะคะมีความรู้สึกว่ายังคงทำงานลุยๆอยู่นะคะและในวันพรุ่งนี้ เหมือนกับว่า มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นอ่านะคะ มีความรู้สึกว่าในสิ้นเดือนนี้และต้นเดือนสิงหาคมนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะก่อนหน้านี้ได้วางแผนวางแผนเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือกิจการนะเพราะว่าโชว์ในเรื่องของการงานกิจการเป็นหลักนะคะพี่น้องวันจันทร์มีโอกาสที่จะ ขยับนะคะในหน้าที่ตำแหน่งงานนะ หรือไม่ก็ได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะตามที่ได้วางแผนเอาไว้ด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคะและถ้าลงมือทำมันลุยๆนะคะก็จะสำเร็จค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์นะในวันที่สามสิบเอ็ดทักดีค่ะทั้งสามใบเลยค่ะมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรอืมนะพี่น้องวันจันทร์นะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอบรมนะคะแล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานนะคะอันนี้เพื่อเป็นมงคลให้กับตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องการศึกษาอบรมหาความรู้ใส่ตนเองหรือได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะในเรื่องของการให้ความรู้นั่นเองคือสำหรับพี่น้องวันจันทร์ทักดีมากๆเลยนะคะสำหรับปลายเดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนสิงหาคมค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขแปดมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขห้านะคะมีเลขแปดมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขห้านะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคาร พี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมนะคะเรื่องเงินดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องวันอังคารขึ้นแล้วจริงๆนะคะอ่าไม่พูดมากเจ็บคอนะหนึ่งเหรียญมีเครดิตในเรื่องของการเงินมีเงินทุนเข้ามามีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องนะคะแล้วก็ มรดกได้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการงานก็มีเม็ดเงินเข้ามานะคะโครงการทำงานทำกิจทำการนั้นเนี่ยเงินเข้ามาช่วงเงินขาขึ้นของพี่น้องวันอังคารแล้วล่ะค่ะนะคะถือว่าเรื่องการเงินโชคดีมากๆเรื่องอื่นไม่ทักเนื่องจากว่าขึ้นเงินทั้งนั้นเลยนะ number one สำหรับพี่น้องวันอังคารค่ะมาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะทักพิเศษว่า ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะมีความรู้สึกว่าจะโรคเก่าจะกำเริบหน่อยนึงค่ะนิดเดียวค่ะและก็ได้เจอคนที่ มีความรู้สึกว่าใช่ใน lover หรือคนรักเก่าที่เคยจากกันไปแล้วก็วนกลับมาคุยกันใหม่ถือว่าทำนายดีหมดเลยนะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอังคารมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลข แปดนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขแปดนะคะพี่น้องวัน อังคารค่ะดีจังต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันว่าอุ้ยดีเหมือนกันค่ะ ดีเหมือนกันค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันหนึ่งได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใครที่ว่างงานอยู่ได้งานทำค่ะเนาะใครที่ว่างงานอยู่ได้งานทำใครที่จะขยับขยาย ในเรื่องของกิจการนะคะก็ได้ขยายกิจการและในวันพรุ่งนี้ได้เงินมานะ ขอให้เป็นในเรื่องของเงินที่ได้มาแบบฟุกๆบ้างนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะไม่ใช่เป็นเงินที่มาจากการงาน <laughs> นะคะเก้าเหรียญนั้นได้เงินแน่นอนและมีเกณฑ์ที่จะออกเดินทางนะคะพักผ่อนละสงสัยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง <laughs> สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะโชว์เรื่องเงินเรื่องงานดีมากๆและก็ปล่อยวางพักผ่อนนะคะหลังจากที่เราเหนื่อยมามากนักแล้วนี่คือพี่น้องวันพุธขึ้นค่ะอ่ะมาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรอ่าทำบุญให้ทานเป็นสมถะสมดุลนะคะปล่อยวางเข้าใจชีวิตพระฤาษีปรากฏขึ้นนั้นแสดงว่าเรียบร้อยทุกเรื่องค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะไม่พูดมากเนาะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขศูนย์มีเลขเก้านะคะมีเลขหนึ่งมีเลขเก้ามีเลขศูนย์มีเลขเก้านะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้ดีเหมือนพุธกลางวันเนาะอ่าพุธกลางคืนขึ้นดาบทั้งนั้นเลยค่ะ เอาละแต่ถามว่ามันจะหนักไหมก็ไม่น่าจะแย่นะคะสิ่งสำคัญที่สุดทั้งสองใบเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ระงับอารมณ์นะมีความรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ปกติ นะทั้งราชาดาบและราชินีดาบเนาะเห็นไหมเอาดาบใส่เข้าหากันอย่างนี้เลยนะคะพี่น้องนะบริวารระวังนะสร้างความเดือดร้อนให้โดยเฉพาะจะมีเรื่องผิดอกผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะพี่น้องวันพุธกลางคืนวางแผนเลยค่ะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะถ้าเกิดว่าเรามีพันธสัญญาเรื่องอะไรก็แล้วแต่และผิดสัญญากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมากกว่าเราอย่างนี้เราก็จะต้อง นอบน้อมนะ <laughs> ต้องนอบน้อมนะคะพี่น้องนะอย่างนี้นะเราถึงจะ <laughs> ไม่มีปัญหานะกับผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะและ อ่าเรื่องของสุขภาพก่อนหน้านี้ถ้าพี่น้องวันพุธกลางคืนนะสุขภาพไม่โอเคนะคะเขาบอกว่าขึ้นดาบสวมมงกุฎก็รักษาหายนะคะพี่น้องนะอันนี้รักษาหายนะเริ่มที่จะหายแล้วนะคะและถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้ก็คลี่คลายหมดเลยทุกเรื่องนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะค่ะมาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่า The Sun ดีมากมายเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะพบทางออกทางสว่างทุกเรื่องนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาและก็โชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในกรณีที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะพี่น้องนะส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วก็จะโชคดีในเรื่องของคนรักในเรื่องของบุตรหลานเครือญาตินะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีค่ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะอบอุ่นนะคะกับครอบครัว มีความรู้สึกว่าได้แต่งงานด้วยก่อนหน้านี้นะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีใครที่ทำกิจการร่วมกับครอบครัวนั้นก็บอกว่าถือว่าดีนะคะพี่น้องนะ ครอบครัวคนรักให้ความสนับสนุนช่วยเหลือแต่ในวันพรุ่งนี้นี่อารมณ์ไม่ปกติอารมณ์ร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะแล้วก็ออกเดินทางอย่างไม่มีเปลนด้วยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะพี่น้องถ้าเราใช้รถเองอย่างนี้อันตรายจะเกิดขึ้นกับเราได้ถ้าเราขับรถเร็วนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ไปหาเงินได้เงินเนาะนะมีเหรียญเข้ามามีเงินเข้ามานะคะได้เงินมานะคะแต่มีความรู้สึกว่าเราได้มาไม่พอเพียงหรือไม่ไม่คุ้มกับความเหน็ดเหนื่อยของเราอันนี้ก็อย่างที่บอกนะเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามีเราได้ค่ะณขณะนี้นะสำหรับเรื่องของการเงินนะพี่น้องวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินก็หมายความว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างแล้วล่ะค่ะต่อไปนี้นะคะโอเคค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวัน พฤหัสบดีเรื่องอะไรเดอะสตาร์ไปถึงดวงดาวแน่นะคะแต่ค่อยๆนะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีใจเย็นๆรอนะคะในทุกๆเรื่องนะคะมันจะไปถึงดวงดาวแน่นอนนะคะได้คำตอบทุกเรื่องค่ะสำเร็จค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์จ้ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทุกวันทุกวันนี้ว่านะคะโอ้ยนะคะก่อนหน้านี้ก็เริ่มที่จะดีขึ้นเนาะคือดีขึ้นอะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆคือพี่น้องวันศุกร์นะคะแล้วก็อารมณ์เป็นเด็กๆนะอย่างนี้นะโชคดีในเรื่องของบุตรบริวารและคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็เรื่อยๆไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะเดอะสตาร์ก็คือมาอ่อนๆนะคะแล้วก็สี่ถ้วยเกิดความเซ็งเป็ด <laughs> สำหรับไพ่ตัวนี้ก็คือป้าหมอจะทำนายไปในเรื่องของการเงินนะก่อนหน้านี้เราทำงานมาลุยๆหนักๆนะคะทั้งเดือนอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ผล เรื่องของรายได้เนี่ยมันไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยนะพี่น้องวันศุกร์บอกนะเลยเซ็งมากเลยนะคะเขาให้เงินมาแค่นี้มีความรู้สึกว่าไม่อยากรับเลยเศษเงินเศษเงินพี่น้องวันศุกร์บอก <laughs> นะคะถึงเศษเงินก็ยังดีกว่าไม่มีเศษเลยนะคะพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้ต้องทำใจค่ะนะณตอนนี้เนี่ยเราจะได้เงินเยอะๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นได้เท่าไหนก็บริหารจัดการเข้าสำหรับพี่น้องวันศุกร์แล้วก็เซ็งในเรื่องของบริวารเนาะ บางท่านถ้าสมมุติว่ายังเป็นโสดอยู่มีคนยื่นถ้วยให้เยอะแยะมากมายก็คือยื่นความรักความปรารถนาดีให้กับพี่น้องวันศุกร์แต่ว่า กอดอกนะไม่อยากจะรับนะอยากอยู่คนเดียวขึ้นคานนะคะพี่น้องนะถ้าเป็นแบบนี้นะ <laughs> ทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะชีวิตมันจะได้กระชุ่มกระชวยนะคะพี่น้องขาเนาะไม่มีอะไรนะถือว่าดีเหมือนกันค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไร ทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์นะคะ อันนี้นะเดทนะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ ระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ เอ็นข้อกระดูกนะคะ ระวังสุขภาพเป็นพิเศษนะ มีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาลนะคะ อย่างนี้นะนะเดทเนี่ยนะแล้วก็ถ้าไม่ใช่กรณีนี้นะคะ พี่น้องวันศุกร์นะ พี่น้องวันศุกร์มีความรู้สึกว่าจะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อืม จบเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นหนึ่งไม่ทำงานนี้จะเริ่มต้นงานใหม่ อ่า อย่างนี้นะคะ ออกจากงานเก่านะ อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าจะให้แค่เคล็ดก็คือหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีเริ่มตั้งดีทุกเรื่องเอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ โอเคค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขสี่มีเลขสามนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขสี่มีเลขสามนะคะ พี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูสิน่าพี่น้องวันเสาร์ <laughs> พี่น้องวันเสาร์นี่หัวสมองนี่คิดแต่เรื่องเงิน <laughs> คิดแต่เรื่องเงิน คิดแต่เรื่องความมั่นคงของการงาน ความมั่นคงของคนในครอบครัวคนรักแน่อย่างนี้นะคะ แล้วก็โปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น นะ <laughs> แต่ว่ามันยังไม่ได้ทำเลย มันมีความรู้สึกว่าเราผิดหวังนะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดอะไรให้มันมากมายนะทำณปัจจุบันนี่ให้ดีที่สุดนะคะ พี่น้องวันเสาร์เนาะในวันพรุ่งนี้ดีค่ะ The World เนาะ ก็คือหมายความว่าสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้สำเร็จทุกเรื่องแหละนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินบริวารเกื้อหนุนนะคะ และก็พี่น้องวันเสาร์นั้นสามารถที่จะบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้เนี่ยเรียบร้อยนะ ก็คือเป็นสี่ส่วนแล้ว ประหยัดอดออมวางแผนในเรื่องของการเงิน ถือว่าดีมากๆสำหรับสี่เหรียญเนี่ย แล้วก็ขี้เหนียวขึ้นนะคะหวงแหน เพราะว่าเงินหายากคือพี่น้องวันเสาร์บอกอ่ะอย่างนี้ถือว่าดีเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยค่ะ พี่น้องวันเสาร์ขอชมขอชมนะคะอ่าไม่มีอะไรค่ะ เริ่มดีค่ะ และในวันพรุ่งนี้ทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่าพี่น้องวันเสาร์เป็นผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะสำเร็จกิจหมดเลยค่ะ ด้วยความที่เหน็ดเหนื่อยมามากมายแล้ว ในวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ตัดสินว่าเราชนะในทุกๆเรื่องนะคะ ทำได้โดยรวมค่ะ ทุกเรื่องค่ะ นะเอาไหวเอาอยู่เอารอดคือพี่น้องวันเสาร์ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขเจ็ดมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสี่นะคะ มีเลขเจ็ดมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลข สี่นะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นพ่อหมอขออวยพรนะคะ ให้กับพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิม เช่นเดิมค่ะ เป็นห่วงนะคะ พี่น้องค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ